เจ้า
มาฮอดมาถึง
อยู่ดีมีแฮง
เนาะ
มาฮอดมาถึงอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะเฮากามาเข้ามาสัมภาษณ์อีกครอบครัวนี้สิเป็นจังใดนั่นเฮากา ขออนุญาตบาดคำมาเข้ามาหับเบิ่งหับชมกับการสัมภาษณ์ของทีมงานเฮาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
บ่าวสิพ้องขออนุญาตบาดคำถามชื่อ
ถามชื่อทั้งแม่เนาะแม่ชื่อ
โดย
ดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บอนบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศ หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็ได้เดินทางมาไกลพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบุกลุยมาถึงบ้านถึงเฮือน ของน้องไปเลยเนาะก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามว่าชื่อจังใดอายุประมาณเท่าใดก็ยังบ่ทันได้ฮู้พี่น้องเอ้ยก็ทางบ่าวคำไพพร้อมด้วยทีมงานก็สิได้ ขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนเทิงซานเพิ่นแล้วก็สิได้ขอถามชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นได้เนาะเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็สิชวนพี่ชวนน้องเฮาขึ้นไปโอบไปล้มไปถามทางน้องเพิ่นเลยว่าเพิ่นชื่อจังใด
ไทยหรือว่าตา
อยู่บ้านใดก็ยังบ่ทันรู้ขึ้นไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีสบายด
สีบายดีเด้อเลย
สบายดี ไอ้
สบายดีเจ้า
มาฮอดมาถึง
อยู่ดีมีแฮง
เนาะ
มาฮอดมาถึงอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะเฮากามาเข้ามาสัมภาษณ์อีกครอบครัวนี้สิเป็นจังใดนั่นเฮากา ขออนุญาตบาดคำมาเข้ามาหับเบิ่งหับชมกับการสัมภาษณ์ของทีมงานเฮาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
บ่าวสิพ้องขออนุญาตบาดคำถามชื่อ
ถามชื่อทั้งแม่เนาะแม่ชื่อหยังเนาะ
โดย
แม่ใน
ชื่อ
ซื้อแม่บ่คือซื้อลูก
ชื่อแม่เลย
เอาชื่อแม่ก่อน
แม่น่ะบุญมา
แม่บุญมาเนาะ
แม่บุญ
แม่
เจ้า
มา
บุญมาโอ้
โดยเอาทะลุเพิ่นมานี่เนาะ
ทางลูกเด้
ຊື່ລາຕີ
โอ้สาวราตรี
สาวลาตีพี่น้องเอ้ย
ໂດຍ
อีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะที่เฮาเข้ามาสัมภาษณ์ในมื้อนี้ว่าซั่นก็คือว่าครอบครัวเพิ่นนี่เป็นจังใดเฮาก็สิขออนุญาตบาดคำถามก่อนเนาะ
โอ้ เจ้า เนาะ โดย
การเป็นอยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ เฮ็ด
เจ้าเฮ็ดให้อาชีพเฮ็ดไร่นาบ่
อาชีพนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
อาชีพให้เห็นหน้าได้แล
โอ้
ว
้
เป็นอยู่ได้แต่ละปีนี่กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่
มีอ่ะ กุ้มอยู่กุ้มกินอยู่ผมบ่ได้ขายน้ำมูบ่ได้กุ้มแต่ปากลูกเอ้ย
โอ
เพราะว่าทุ
โอ
้
กบ่ทุกนะว่ามีก็บ่มีพอดีกระเทิน
้ โอ้
<laughs> เทินพออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้พอบ่
เป็นยังไคเฮาบ่อึดข้าวอึดน้ำก็ยังพออยู่ได้
โอ้
เจ้า
นี่
ธรรมดาอยู่เนาะ
ไผพาเฮ็ดพาแม่เฮ็ดไร่นานี่
พ่อน้อง
น้องแบบว่าลูกชายหล้า ลูกชายหล้าเจ้าหั่นบ่โอ้เฮ็ดกับพ่อไถไร่ไถนาเนาะ โอ
จึงเลยลงทำงานก็เฮ็ดกับน้องนั่นแหละแม่เนี่ยโลกาแม่เนี่ยแล้วโลกาลูก
้ โอ
อันนี้ลง้ทำงานบ่น้องผู้นี้น่ะ
ลงทำงานแล้วอยู่นี่นั่น
เอาลูกเพิ่นก็ลงนำ
เพิ่นลงทำงานแต่เป็นผู้สาว เพิ่นຈັ່ງໄປຕິດບ່າວຄົນໂຖຄົนไทยนั่นเด้ อันนี้นะ
โอ้ แสดงว่าน้องผู้นี้นั่น
เออ
ได้อันสามีอยู่ทางฝั่งไทยบ่
เจ้า
โอ้ แล้วก็มีลูกกับเพิ่นบ่นี่นะ
แม่น
โอ้
บัดนี้เป็นแนวใดกับเพิ่นน่ะ หย่าฮ้างกันบ่ หรือว่าเป็นแนวใด
เป็นฮ้างบ่
เลิกกันแล้วเนาะค่ะ
เลิกกันแล้ว
เลิก โอ้ เลิกกับเพิ่น
โดย
อยู่นำกันจักปี อยู่นำไปเฮ็ดงานน่ะ
กะตั้งแต่คบกันมาเนาะ จนมีลูกกะ 2 ปีแล้วอยู่กันมา
โอ้ อยู่นำเพิ่น 2 ปี
โดย
บัดเฮ็ดแนวใดจั่งว่าขึ้นมาซะ เป็นแนวใด
แล้วเพิ่นคล้ายๆ เพิ่นมีคนใหม่นี่แหละเนาะ
โอ้
ส่วนหลายก็มีแต่แบบนี้เนาะ
โดย เห็นเพิ่นคุยกันในโทรศัพท์ แล้วเพิ่นก็บ่คือเก่า เวลาเว้าคุยกันนี่นะ
โอ้ เปลี่ยนไปว่าซั่นเนาะ จาก
โดย น้องก็อยู่พุ้นก็บ่สบายใจแน่ ก็เลยขึ้นมาหาแม่
โอ้
มาอยู่นำแม่
ก็เลยอันเอาลูกขึ้นมาเลย
โดย
อาการขึ้นมานี่ก็ได้บอกอยู่บ่ เพิ่นฮู้อยู่บ่ เจ้าขึ้นมานะ
ก็ได้บอกเพิ่น แล้วก็เพิ่นก็ได้บอกเพิ่น แล้วก็บอกแม่เพิ่น
เอาอยู่นำกันกับ อยู่นำครอบครัวเขาเจ้าบ่เด้
โดย
โอ้ อยู่จังหวัดหยังเนาะ
จังหวัดลพบุรี
โอ้ น้องเพิ่นไปอยู่นำเฮือนย่านะเนาะ เมื่อก่อน
เดี๋ยวไปอยู่นำเฮือนย่าสิเนาะ
โดย
บัดนี้แหละก่อนขึ้นมาแล้วก็บอกทางครอบครัวเพิ่นเลย โดย แล้วก็น้องก็เอาลูกนี่ขึ้นมา
โดย
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังบ่ เพิ่นบ่ได้นั่นบ่
เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยัง เพิ่นก็ให้เอาขึ้นมาเลย
เพิ่นบ่เลี้ยงบ่ได้เลยนะ ฟังเว้านี่เพิ่นส่งมานะ
บ่ ฟังว่าแบบว่าทางเพิ่น
เออ เพิ่นสิบุญแต่เพิ่นบ่ฆ่าเฮาอะ บุญแต่เพิ่นบ่ฆ่าเฮาเองอะ เพิ่นยังส่งมาหาพ่อหาแม่เฮาอะ เพิ่นดีอยู่
เพิ่น
ว่าเพิ่นดีอยู่
ปานนั้นดอกเนาะ
เพิ่นก็สิบ่ฆ่าละมั้ง
โอ้ย บ่ฆ่าดอก
โตคนต่างด้าว
มันก็ต่างด้าวมันก็บ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกันหยังเนาะ
โดย บ่ฆ่าดอกเนาะ
เดี๋ยวยันว่าบุญแหละลูกเอ้ย
ก็อยู่นำเพิ่นฮอด 2 ปีพุ้นล่ะบ่
โดย
อันนี้เนาะ ก็เพิ่นก็แบบว่าเจ้าอยู่นำเพิ่นก็แบบปกติ แบบพ่อแม่ แบบพ่อแบบแม่เฮานี่บ่ เจ้าอยู่นำเพิ่นก็ได้ หรือว่าเป็นจั่งใด
ก็คือตอนแรกๆ เนาะ ไปแรกๆ น้องก็อยู่แบบ คือพ่อแม่เฮานี่แหละ พอหลังจากน้องอะถือพามาแล้วก็จนคลอดนี่นะ แล้วก็ผัวแบบว่าเบิ่ง
เปลี่ยนไป
แม่นคือเพิ่นเปลี่ยนไป
นิสัยเปลี่ยนไป
แม่น
หากแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นก็ยังปกติ
โดย
ดีนำเจ้าอยู่คือเก่า
โดย เพิ่นก็ยังคุยอยู่ แต่ว่าพ่อของลูกนี่แหละ
เออ พ่อของลูกนี่เปลี่ยนไป
แล้วลูกเพิ่นเปลี่ยนไปก็เจ้าก็บ่ได้บอกทางแม่เพิ่นบ่
บอก เว้าให้เพิ่นฟังอยู่
แล้วแม่เพิ่นว่าจั่งใดซะ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใดเนาะ เพิ่นก็ได้รับฟังนะ
อ๋อ มีแต่
เพิ่นก็ได้รับฟังเฮาซื่อ เพิ่นก็
เพิ่นก็ว่า
ให้คำปรึกษาเฮา ก็เลยเว้าทางเพิ่นว่าอยากขึ้นมาหาแม่เนาะ อยู่ไปก็บ่สบายใจหั้นนะ
โอ้ แล้วเพิ่นก็ตามใจน้องเนาะ
โดย
ตามใจเพิ่น
โดย บัดตอนเจ้าหนีขึ้นมาแล้ว เจ้าขึ้นมาปั๊บนี่ เพิ่นทางนั้นเพิ่นบ่ได้ติดต่อเจ้าบ่
บ่ บ่ได้ติดต่อเลย
ถ้าปานนี้
โดย
เออ
เขายังให้มา
โอ้ เงียบเลย ສົມມຸດວ່າເພິ່ນເຫັນໃນຄລິບໃນຫຍັງ ເທື່ອເພິ່ນໂທມາວ່າ ເຈົ້າຄືວ່າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ບໍ່ ຢ້ານ ເພາະວ່າແພ້ວເພິ່ນ ຢ້ານຜົວເພິ່ນໂທມາວ່າ ເອົ້າ ເຈົ້າເຮັດຈັ່ງຊີ້ ຄືວ່າຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ປະຈັ່ງຊີ້ນະ ຢ້ານເພິ່ນເວົ້າຈັ່ງຊີ້.
ເລີກກັນແລ້ວ ບອກ.
ໂອເຄແລ້ວບໍ່? ໂດຍ. ເວົ້າກັນແລ້ວເນາະ. ໂອ້
ບໍ່ ບລັອກເຟສຫຍັງເບິດແລ້ວນະ.
ໂອ້ ເພາະວ່າຮູ້ຈັກກັນ
ກໍຮູ້ແລ້ວວ່າອັນເພິ່ນມີຜູ້ໃໝ່ຊີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍຊິຮ້າຍແດ່ແຫຼະ ໂທລະສັບບໍ່ໄດ້ນັ້ນເນາະ. ເພິ່ນກໍຊິຮ້າຍຢູ່ ໃຈຫງຸດຫງິດ.
ໂອ້ ຂໍອະນຸຍາດຖາມ ເພິ່ນອາຍຸຈັກປີເນາະ ອັນທີ່ວ່າ
21 ປີ.
ໂອ້ 21 ປີ.
ອໍ ລູກນີ້ຈັກປີແລ້ວລູກນີ້ນະ?
ຫາໄດ້ 7 ເດືອນ.
ກໍ 7 ເດືອນໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າເອົາຂຶ້ນມາແຕ່ຈັກເດືອນແລ້ວ?
ຕອນເອົາຂຶ້ນມານະ ປະມານ 3 ເດືອນ.
ໂອ້ ນ້ອຍໆພຸ້ນນະ.
ໂດຍ.
ນ້ອຍແນ່ນ້ອງວ່າຢູ່ ໂອ້ຍ ລູກກໍລູກຮູ້.
ໂອ້ຍ
ເຊັນຫັ້ນເຊັນນີ້ ເງິນ 2000 ຍ່າເອົາໃຫ້ນະ.
ໃຫ້ຂຶ້ນມາບໍ່?
ເອົາເງິນນຳນ້ອງໄດ້ອັນນີ້.
ໂອ້ ມາໄດ້ຈັກເດືອນແລ້ວນີ້?
5 ເດືອນເນາະ 5 ເດືອນແລ້ວ ຊ່ວງກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວຂຶ້ນມາ.
ໂອ້
ໂອ້
ເດືອນ 9
ຊ່ວງກ່ຽວເຂົ້າ.
ຕອນເຈົ້າລົງໄປນະ ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດງານເຮັດຫຍັງເນາະ?
ຕອນລົງໄປກໍເຮັດງານຢູ່ ພໍໄດ້ມາເຫັນເພິ່ນແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດງານເດ້.
ແບບວ່າເຮົາໄປເຮັດງານ ແຕ່ບິດໄປເຮັດງານ ເພິ່ນກໍເຮັດງານຄືກັນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວມາພໍ້ກັນບັດນີ້.
ໂດຍ.
ນອກຈາກວ່າເອົາກັບເພິ່ນແລ້ວກໍເມືອຢູ່ເຮືອນປູ່ເຮືອນຍ່າ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ນອກຈາກວ່າ
ແລ້ວເພິ່ນກໍເຮັດງານຄົນດຽວຊີ້ນະ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນເຮັດງານ
ແຕ່ແລກໆກໍດີຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາເງິນລ້ຽງເມຍຢູ່ແຕ່ແລກໆ.
ໂດຍ.
<laughs> ມາເຖິງໄປແລ້ວກໍປ່ຽນໄປ.
ໂດຍ.
ຊີ້ແຫຼະເນາະ ອັນບາງເທື່ອທາງ FC ເຮົາກໍມີແຕ່ວ່າອັນສາວລາວຫຼອກບ່າວໄທເນາະ. <laughs> ອັນນີ້ກໍຄືເລື່ອງຈິງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຄືວ່າທາງນ້ອງເພິ່ນນີ້ກໍ
ແມ່ນນີ້ບ່າວໄທເດ້
<laughs>
ບ່າວໄທຫຼອກສາວລາວໄດ້ແບບ
ແຕ່ວ່າອັນ
ເຈົ້າ
ທີ່ວ່າເຮົາຢູ່ນຳເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ຮູ້ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ມີການຮ້ອງຂໍ ຍັງບໍ່ໄດ້ມີການຫຍັງບໍ່?
ບໍ່.
ໄປຢູ່ນຳກັນຊື່ເນາະ.
ຢູ່ນຳກັນຊື່
ເພື່ອຄວາມເຂົ້າໃຈກັນຊື່.
ໝົດແລ້ວຍັງວ່າອັນດິນເສດດິນຊາວອີກເນາະ. ກໍຂຶ້ນມາເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ມາຫຍັງເລີຍ ເລື່ອງລູກເລື່ອງຫຍັງກໍມິດເລີຍ.
ໂດຍ.
ມິດເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ເລີຍ.
ເຈົ້າຂຶ້ນມາແລ້ວກໍເປັນແນວໃດບັດນີ້ ຄອບຄົວເຮືອນຊານ ແບບວ່າການລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້ານີ້ ຫາເງິນຫາຄຳໃສມາລ້ຽງບັດນີ້ນະ ມັນກິນນົມ
ກິນນົມເຈົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ບາດຂ້ອຍບໍ່ຢູ່ກໍກິນນົມຝຸ່ນ. ແບບຄືໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ຫາຂຸດກະປູຊີ້ມາ.
ໂອ້ ແລ້ວກໍໄປຫາເງິນເນາະ.
ໂອ້ຍ ໄປຫາຂຸດກະປູຂາຍ ມາຊື້ເຂົ້ານົມລູກ ຫິບໄປ ຫິບໄປແບບ.
ບັດນີ້ບັດຕອນເຈົ້າບໍ່ຢູ່ນີ້ກໍກິນນົມຝຸ່ນ.
ເວລາແມ່ຢູ່ກິນນົມເອງ.
ອັນນີ້ກະນ້ອຍໆນີ້ກະ
ລູກໃຜນະເນາະ?
ລູກອີກຜູ້ໜຶ່ງບໍ່?
ຜູ້ໜຶ່ງ ອັນນີ້ນັ້ນ
ນ້ອງເພິ່ນຜູ້ນັ້ນບໍ່?
ລູກນ້ອງ ລູກນ້ອງ.
ອັນນີ້ກໍກິນນົມຝຸ່ນອີກ.
ນົມຝຸ່ນແມ່ຖ່າຍໄດ້ເວີຍ.
ກະ
ໜ້າຕາຄ້າຍໆກັນເນາະ.
ເຈົ້າ.
ໃຜເຂົ້າມາບໍ່ຮູ້ວ່າລູກແຝດ
ແມ່ນ. <laughs> ແລ້ວເຈົ້າຊິເຮັດຈັ່ງໃດກັບຊີວິດຕໍ່ບາດນີ້?
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເຮັດຈັ່ງໃດກໍຢູ່ກັບແມ່ໄປຊີ້ແຫຼະວ່າອັນນີ້.
ບໍ່ໄດ້ໄປວ່າໄປຫາເງິນລົງກຸງເທບອີກບໍ່?
ຍັງບໍ່ຄິດດອກ ເພາະວ່າລູກກໍຍັງນ້ອຍຢູ່ຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ຍັງຄິດຮອດລູກຢູ່ເນາະ.
ຖືວ່າ
ຂໍບໍ່ໄດ້ດອກເນາະ.
ຂໍຢູ່ນຳລູກກ່ອນເນາະ ລ້ຽງລູກກ່ອນ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ຊື່ຫຍັງເດ້ລູກນີ້ເນາະ? ຂໍອະນຸຍາດ.
ຊື່ຕົ້ນກ້າ.
ຕົ້ນກ້າ. ຕົ້ນກ້າ. ໂອ້ຍ ຕົ້ນກ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜູ້ຍິງບໍ່ ຫຼືຜູ້ຊາຍ?
ຜູ້ຊາຍ.
ຜູ້ຊາຍ. ກໍຄືວ່າລູກເຄິ່ງ ເຄິ່ງໄທລາວ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ອັນວ່າເຮົາເຫັນທີ່ວ່າຫຼາຍຊ່ອງ ທີ່ວ່າຊ່ອງເຂົາມາຖ່າຍ ຄືວ່າເຈົ້າຖ່າຍຄລິບ ຄືວ່າຍັງຫາອັນເປີດໃຈບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດນີ້ເຈົ້າ?
ຢາກມີຄົນຄຸຍແດ່ແຫຼະເນາະ.
ໂອ້
ມີຄົນຄຸຍແດ່ ແບບນັ້ນເນາະ. ພ້ອມແລ້ວບໍ່?
<laughs> ພ້ອມຊິ ອັນຍັງມີຄົນຄຸຍແລ້ວບໍ່?
ຢາກຄຸຍໄວ້ກ່ອນເນາະ ເຫງົາອະ.
ເຫງົາ.
ຫຼັງຈາກເຂົາຖ່າຍມານີ້ກະມີຄົນໂທເຂົ້າມາຄຸຍຢູ່ບໍ່?
ມີຢູ່ຜູ້ໜຶ່ງ.
ໂອ້
ອໍ ເພິ່ນຄຸຍ ເພິ່ນໂທເຂົ້າມາ ແລ້ວເພິ່ນເວົ້າຈັ່ງໃດ? ໄດ້ເວົ້າກັບນ້ອງ?
ເພິ່ນກໍຢາກຄຸຍແບບວ່າ ອັນນີ້ແຫຼະເນາະ ຄຸຍແບບສື່ສານແບບລູກແບບຫຍັງຊີ້ແຫຼະ.
ແບບຮູ້ຈັກກັນໄປນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຫາກກໍມີຄົນໜຶ່ງທີ່ວ່າໂທເຂົ້າມາເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ກໍຄືວ່າທາງທີມງານເຮົາເຂົ້າມາກໍຍັງບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ຫຼືວ່າທາງນ້ອງນີ້ມີໂທລະສັບຮຽບຮ້ອຍບໍ່?
ມີແລ້ວ.
ອໍ ຊິໄດ້ວ່າກະຊິມີຄົນຄຸຍຫຼາຍຢູ່ດອກເນາະ.
ເພາະວ່າມີໂທລະສັບເນາະ.
ໂດຍ ມີໂທລະສັບມັນກະ
ທາງເຈົ້ານີ້ກໍແຈກເຟສແຈກລາຍໄປແລ້ວບໍ່?
ເພິ່ນວ່າຊິໃຫ້ຫຼັງໄມແຫຼະ ທາງເພິ່ນມາສຳພາດນະ.
ໂອ້
ໂດຍ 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 ຂໍອະນຸຍາດ.
ໂອ້ ເນາະ ແຕ່ວ່າແຈກກໍແຈກຫຼັງໄມແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ແລ້ວແຕ່ມື້ນີ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກັບຫຍັງເນາະ?
ມື້ນີ້ກິນເຂົ້າກັບຕຳໝາກຫຸ່ງມື້ນີ້.
ໂອ້
ໂອ້
ທາງລູກເດ້ຊະ?
ລູກກະ
ຍັງກິນ
ຕອນເພນນະບໍ່ໄດ້ປ້ອນ. ໂອ້ ປ້ອນແຕ່ເຊົ້າຕອນແລງ ໃຫ້ເພິ່ນກິນສອງເວລາເອົາ.
ເຮັດຫຍັງແດ່ຊະມື້ນີ້ ເຈົ້າໄປເຮັດຫຍັງແດ່? ຊີວິດປະຈຳວັນ.
ເອົາລູກເອົາຫຼານຢູ່ເຮືອນ ມັນແຕ່ເກົ່າກໍໄປຕຳສາດ.
ໂອ້ ຄືວ່າມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຕຳສາດເນາະ.
ໂດຍ.
ຊີວິດປະຈຳວັນແຕ່ລະມື້ກໍຕຳສາດແດ່ ເອົາລູກເອົາຫຼານນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາກົບຫາຂຽດນີ້ແຫຼະ.
ມື້ໃດບໍ່ໄດ້ໄປຕຳສາດ ພຸ້ນຫາຂຸດກະປູ ຫາໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ຫາມາກິນຫຼືວ່າຫາມາຂາຍ?
ຫາມາຂາຍນຳ ກິນນຳ.
ໂອ້ ຖ້າວ່າໄດ້ຫຼາຍເຮົາກໍຂາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຄືແບບວ່າຫາເງິນຫາຄຳກໍຕ້ອງຫາຂາຍໄປຊີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າສະຫຼຸບແລ້ວເພິ່ນກໍເປັນແມ່ລ້ຽງດ່ຽວເນາະ ຊັ້ນຊະ.
ໂດຍ.
ລ້ຽງດ່ຽວ.
ກິນຫຍັງ?
ຖ້າວ່າບໍ່ຫາກໍບໍ່ມີເງິນເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່ມີເງິນລ້ຽງລູກ
ນີ້ນະ.
ລ້ຽງລູກເນາະ.
ຫາໄດ້ມາຕື່ມກັນ.
ຢູ່ໃນເຮືອນໃນຊານນີ້ມີຜູ້ຊາຍຈັກຄົນຢູ່ໃນເຮືອນ?
ມີຜູ້ຊາຍສາມ.
ຊາຍສາມ.
ສາມທັງພໍ່.
ອໍ
ໂອ້ ກໍຍັງວ່າມີຄົນເຮັດວຽກໜັກໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຍັງວ່າພໍໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອທີ່ວຽກໜັກຫັ້ນແຫຼະ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າລຳບາກເລີຍເນາະ ລູກຍັງນ້ອຍ. ຖ້າສົມມຸດວ່າທາງພໍ່ເພິ່ນນີ້ໄດ້ເຫັນຄລິບນ້ອງແບບນີ້ເນາະ ທາງເຮົາໄດ້ຖ່າຍລົງໄປເຫັນຄລິບນ້ອງທີ່ ຖ້າເພິ່ນວ່າຕິດຕໍ່ຂຶ້ນມາ ຫຼືວ່າຢາກຕິດຕໍ່ກັບນ້ອງນີ້ກະແບບວ່າຢາກເອົານ້ອງລົງໄປຢູ່ນຳອີກຄືເກົ່າແບບນີ້ນະ.
ນ້ອງກະຊິວ່າໄງເນາະ?
ນ້ອງກະຊິໃຫ້ໂອກາດເພິ່ນບໍ່?
ບໍ່ໄປ ນ້ອງຕັດສິນໃຈແລ້ວ.
ໂອ້
ໂດຍ.
ແບບວ່າເຮົາກະຮູ້ບໍ່ແລ້ວວ່າເພິ່ນເປັນແນວໃດເນາະ.
ໂດຍ.
ຮູ້ນິໄສໃຈຄໍບໍ່ແລ້ວ.
ກໍຖືວ່ານ້ອງນີ້ຕັດຂາດກັບເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍແບບວ່າມາຢາກໂອ້ລົມກັບຄົນອື່ນລອງເບິ່ງ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າຄົນອື່ນເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບນ້ອງແລ້ວກໍຖືວ່າເບິ່ງຮູ້ກ່ຽວກັບຊີວິດຂອງນ້ອງແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າຮັບນ້ອງໄດ້ໃນສະພາບນີ້ເນາະ ຫຼືວ່າມີລູກມີເຕົ້າແບບນີ້ກະໂອ້ລົມກະຍິນດີເນາະ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ກະຊີວິດຂອງອີກຄອບຄົວໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ເຮົາກະໄດ້ເຂົ້າມາສອບຖາມຮູ້ເລື່ອງລາວ.
ເຈົ້າ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ ຢາກໃຫ້
ຕໍ່ເລີຍ. ເອົາພໍ
ໂອ້ ທາງເຈົ້າໄປເຮັດງານຕອນນັ້ນ ໄປເຮັດງານເຮັດວຽກຫຍັງຢູ່ກຸງເທບ?
ເຮັດງານຮ້ານອາຫານນຳອ້າຍ.
ໂອ້ ງານຮ້ານອາຫານຕາມສັ່ງນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນໃຫ້ເດືອນເທົ່າໃດນະ?
ເດືອນ 8000.
ໂອ້ ເດືອນ 8000. ອັນວ່າຖ້າສົມມຸດວ່າມີໜຸ່ມໄທທີ່ວ່າຢາກເຂົ້າມາຈີບ ມາໂອ້ມາລົມນ້ອງນີ້ ຊິຈີບບໍ່? ຊິຄຸຍຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ເປັນຄົນໄທເດ້.
ຄຸຍໄດ້.
ອໍ
ຂໍແຄ່ຈິງໃຈຫັ້ນນະ.
ອໍ ແຕ່ວ່າຄຳຄຸຍກໍຄຸຍເບິ່ງໄປກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ. ແຕ່ຄຸຍເບິ່ງໄປກ່ອນຫັ້ນນະ.
ຄັນເຂົ້າມາແລ້ວບໍ່ຕິບໍ່ຮີດຕົວນ້ອງນີ້ກໍ
ຄຸຍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ. ຖ້າວ່າບໍ່ຕິວ່າລູກຕິດຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄຸຍໄດ້ເບິດ.
ສົມມຸດວ່າຄຸຍແຫຼະ ສົມມຸດວ່າເພິ່ນຢາກແບບວ່າຢາກອັນເອົານ້ອງ ແຕ່ງນ້ອງໄປຢູ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນເດ້ ນ້ອງຈຶ່ງວ່າຈັ່ງໃດ? ຮະ ຊິໄປຢູ່ບໍ່? ຈັ່ງຫຼືວ່າຕ້ອງຄຸຍກັນໄປເບິ່ງກ່ອນ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ກໍຢາກຄຸຍໄປເບິ່ງກ່ອນເນາະ
ເພື່ອຄວາມໝັ້ນໃຈເຮົາເນາະ ວ່າເຮົາໄປນີ້ຢູ່ນຳເພິ່ນນີ້ຊິຢູ່ລອດປອດໄພບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍຕ້ອງຄຸຍກັນເບິ່ງກ່ອນເນາະ ຮູ້ຈັກນິໄສໃຈຄໍກັນກ່ອນຈັ່ງໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຖ້າວ່າຄຸຍກັນປຶບປັບວ່າ ຕົກລົງວ່ານັ້ນແຫຼະ ຊິໄປເລີຍ ກໍສ່ຽງຄືກັນເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກວ່ານິໄສໃຈຄໍກັນເປັນ
ໃນເມື່ອທີ່ເຈົ້າເປີດອັນໃຈໄປຊີ້ແລ້ວນີ້ ເຈົ້າກໍອັນຈຳກັດອາຍຸຢູ່ບໍ່?
50 ລົງມາກໍໄດ້.
ໂດຍ ຖືວ່າຄຸຍໄດ້ເນາະ.
ຖືວ່າຄຸຍ 50 ລົງມາກໍໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າອາຍຸຫຼາຍກວ່າຫັ້ນເດ້ຊະ?
ຖ້າຫຼາຍກວ່າຫັ້ນ ຖ້າວ່າເພິ່ນຮັບເຮົາໄດ້ເນາະ ຮັບໃນສິ່ງທີ່ຕົວນ້ອງເປັນຢູ່ຫັ້ນນະ. ໂດຍ. ຮັບວ່າລູກນ້ອງມີລູກຕິດ ຈັ່ງຊີ້ເພິ່ນຮັບໄດ້.
ອໍ ກໍຄຸຍກັນໄດ້ເນາະ ລອງເບິ່ງເນາະ.
ຍິນດີທີ່ຈະຄຸຍເນາະ.
ໂອ້ ຖືວ່າຍິນດີທີ່ຈະຄຸຍ.
ຈະເອ
ຢາກແອວແຫຼະ ຢາກນອນບໍ່ນີ້?
ນອນແລ້ວບໍ່ລູກ?
ນອນແລ້ວ ນອນເວັນນະ.
ດົນເລີຍ.
ໂອ້
ໂອ້ ຢາກນອນອີກແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ຫິວເຂົ້າໄປຈັກດອກລູກ. ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ປ້ອນນ້ຳປ້ອນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ລູກ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ປ້ອນຕອນແລງ.
ອັນປ້ອນເຂົ້າ ເຂົ້າຝຸ່ນຫຼືວ່າຫຍ້ຳນີ້?
ປ້ອນເຂົ້າຝຸ່ນ ເຂົ້າກ່ອງນະ.
ໂອ້
ໃຫ້ເພິ່ນກິນສອງເວລາເອົາ.
ຫາເງິນບໍ່ທັນກໍຕົ້ມເຂົ້າແລ້ວ ນ້ຳເນົ່າແລ້ວ ຫາເງິນທັນກໍກິນເຂົ້າແລ້ວ 50 60 ສອງຄົນກິນ ໂອ້ຍ
ຄືທາງເຈົ້າຫາເງິນກະມີແຕ່ຫາໜໍ່ໄມ້.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະຫຍັງແດ່?
ຫາໜໍ່ໄມ້ ຫາຂຸດກະປູທີ່ແລກເພິ່ນມາຊື້ເນາະ.
ກະປູກໍຊື້ບໍ່?
ຊື້ໂລ 5000.
ໂອ້
ກະປູກໍຊື້ເນາະ.
ກະປູ ເພິ່ນກໍຂຸດກະປູກະແປ້ງຂາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຕາມທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນານີ້ນະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຈົ້າ
ຄືທາງລາວນີ້ກໍຫາຢູ່ຫາກິນແບບບ້ານນອກຂອງນາເຮົານີ້ແຫຼະ.
ເພາະວ່າຄອບຄົວເພິ່ນກໍວ່າຊິມີກໍບໍ່ມີ ວ່າຊິລວຍກໍ ວ່າຊິທຸກກໍບໍ່ທຸກປານໃດເນາະ ກໍ
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າພໍຢູ່ພໍ
ພໍຢູ່ພໍກິນ.
ໂດຍ.
ອາລົມດີຂະໜາດ
<laughs>
ເອະ ອາລົມດີແທ້ນີ້ ວ່າຊິ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍ
ປິດເດ້
ເວົ້າດົນພໍສົມຄວນແຫຼະເນາະ ກໍບໍ່ຢາກລົບກວນນ້ອງເພິ່ນແຫຼະ.
ເພາະວ່າເຮົາເຂົ້າມານີ້ກະ ທາງລູກເພິ່ນນີ້ກະຢາກຫາກະເພິ່ງຕື່ນນອນເນາະ ຢ້ານງໍແງທາງແມ່ເພິ່ນນີ້ ເທື່ອຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳທາງລູກເພິ່ນເນາະ ຢາກປ້ອນເຂົ້າລູກເພິ່ນກໍມີ. ເຈົ້າ ເຮົາເຂົ້າມາກໍພໍໄດ້ຮູ້ເລື່ອງລາວພໍປະມານນັ້ນແຫຼະເນາະ ກະອັນ ຫຼືວ່າ FC ຢາກໃຫ້ເຂົ້າມາອັບເດດເປັນຄັ້ງທີສອງນີ້ ກະທາງເຮົາກະຍິນດີເຂົ້າມາໃຫ້ທາງ FC ໄດ້ເນາະ ກະຖືວ່າຖ້າມັກຖ້າຮັກກໍລອງຕິດຕໍ່ມາທາງທີມງານເຮົາໄດ້ເນາະ ບ່າວສີພອງ. ໂດຍ.
ຖ້າວ່າຢາກຊ່ອຍເຫຼືອທາງຄອບຄົວນ້ອງເນາະ ເປັນຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ຖືວ່າຢາກຊ່ອຍທາງເຮົາກໍຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້.
ໂດຍ.
ຫຼືວ່າສະພານຮັກໃຫ້ເນາະ. ໂດຍ. ຖືວ່າຢາກໂອ້ຢາກລົມທາງນ້ອງເພິ່ນກໍ ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ
ກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈເນາະ ໂດຍ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ ແລະ ຈົນຈົບຄລິບເນາະ. ທາງເຮົາ
ຂອບມຸກຂອບໃຈທາງນ້ອງເພິ່ນທີ່ໃຫ້ທີມງານເຮົາສຳພາດເນາະ.
ໂດຍ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.